สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกับน้ำหนึ่งนะคะ ในช่องเก๋งถูกนะคะ สวยจริงไม่จกตาค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถ City Car นะคะ ขับขี่ในเมืองนะคะก็ดีนะคะ หรือว่าจะขับขี่ต่างจังหวัดก็ได้ไกลๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ สภาพสวยมาก คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลย แล้วก็คันนี้ราคาก็ยังไม่มาด้วยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งลงมาจากรถเทรลเลอร์ค่ะ น้ำหนึ่งนำมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นโฉมที่ปรับโฉมนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ คันนี้ป้ายทะเบียน แปดกไก่ จอจาน สามสองสามหก กรุงเทพมหานครนะคะ มาดูในส่วนของกรอบไฟหน้าค่ะ คันนี้เป็นกรอบไฟ ฮาโลเจนนะคะ เป็นกรอบไฟฮาโลเจนค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว S เนาะ ก็คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพค่ะ อันนี้ก็คือสีนี่คือเราไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะเลย ก็อาจจะมีรอยหินกระเด็นบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามฝากระโปรงนะคะ เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะ ก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้ก็สีขาวส่วนใหญ่ก็ไม่อยากเก็บรายละเอียดเยอะเนาะ อ่ะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อกระทะ ได้เป็นล้อกระทะเป็นตัวเริ่มต้นค่ะ มาดูในส่วนของยาง ยางคันนี้ปี สองพันสิบแปด แต่ว่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของยางให้นะคะ ดูยางให้ค่ะ ถ้ายางปีเก่าไป ตรงนี้น้ำหนึ่งเปลี่ยนให้ อ่า ซีรีส์นะคะ หนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า ตัวนี้ แม็กขอบ สิบห้า นิ้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ได้ด้านข้างเหลี่ยมๆคมๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพสวย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงข้างแก้มใกล้ๆกับซุ้มล้อเลย ที่เปิดด้านนอกนะคะ สีเดียวกับตัวรถ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ คันนี้ได้เป็นภายในสีดำได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้า ในเรื่องของความปลอดภัยมีมีถุงลมนิรภัยให้สองใบ ด้านแผงประตูก็ได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้คุมโทนสีดำ อันนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ ที่เปิดด้านใน เป็นสีเป็นโนแบ็คค่ะ เป็นสีดำ กระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ พับมือปรับไฟฟ้าคันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power สามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย power สามก้าน กุญแจนะคะ ก็เป็นระบบ central lock เนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถค่ะ ให้ทุกๆท่านได้ฟังเสียงเครื่องนะคะ แล้วก็มาดูเลขไมล์กันค่ะ คันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กิโลกว่าๆนะคะ ในส่วนของเพชรยนต์ไม่มีการกอไมล์นะคะ ในส่วนของเพชรยนต์ไม่มีการกอไมล์ คอนโซลด้านหน้าค่ะ กระจกมองข้างมีตัวปรับลดแสงนะคะ เครื่องเสียงค่ะ รองรับ ซี ดี แอร์เป็นแบบมือหมุนอนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ คันนี้ภายในนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลย ในส่วนของที่บังแดดนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะคะ แต่ตรงฝั่งขับขี่นี้ก็ไม่ได้มีพลาสติกหุ้มมานะคะ เป็นที่บังแดดพร้อมกระจก คันนี้นะคะ มีไฟอยู่ตรงกลางห้องผู้โดยสาร อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูด้านหลัง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือได้เป็นเบาะผ้านะคะ มาดูในส่วนของขอบประตูกันบ้าง อ่ะ มาดูในส่วนของขอบประตูตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็ อ่ะ จะมีรอยอาร์คนะคะ รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงาน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคีบนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หุ่นยนต์เนาะ เวลาที่เขาจะแบบชุบสีจะไม่ได้พ่นนะคะ พวกตัวรถนะคะ จะเป็นแบบว่า อ่า เป็นหุ่นยนต์นะคะ จะนี่ เอ่อ หนีบรถนะคะ แล้วก็ลงไปจุ่มสีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของหุ่นยนต์เขาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแผ่นเพจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง หรือติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ อ่ะ คัสซีจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ขออนุญาตเปิดท้ายไว้ด้วยเนาะ ให้มาดูในส่วนของขอบประตูกันบ้าง เนี่ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะมันยังไม่โฟกัส อ่ะ ในโฟกัสแล้วนะคะ ซีลซิลิโคนนะคะ ตรงขอบประตู ก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีขรุขระ นี่ค่ะ สภาพสวยปรับสภาพเล็กๆน้อยๆเองนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานก่อนถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของ อ่า ในเรื่องของการปรับสภาพให้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เหลี่ยมคมๆเลย อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง กระจกเดิม กระจกเดิมรอบคันนะคะ นี่ภายในค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ จะอยู่ด้าน เอ่อ เบาะผู้โดยสารตอนหน้า นี่นะคะ สภาพสวย ปรับสภาพเล็กๆน้อยๆเองใครที่กำลังมองหารถซิตี้นะคะ Honda City เป็นรถซิตี้คาร์ขับขี่ในเมืองขับออกต่างจังหวัดได้ สบายเลยนะคะ เครื่องพันห้า อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ก่อนจะไปดูด้านหลังดูบนหลังคาค่ะ เสารับสัญญาณอยู่ตรงกลาง เนี่ยค่ะ สวย อ่ะ มีระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ อ่า ไฟเบรกดวงที่สาม มาดูด้านที่เก็บสัมภาระกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระนะคะ Honda City นี้ก็ถือว่ากว้างนะคะ กว้างใช้ได้เลยทีเดียว เนี่ยค่ะ ในส่วนของน็อตนะคะ เดิมๆ ไฟท้ายเดิมๆนะคะ จากโรงงานจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ซีลซิลิโคน ก็ไม่ไม่ได้ขรุขระนะคะ ถือว่าท้ายเดิมนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆเลย ตรงร่องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพ สวยสมบูรณ์เลยค่ะ ปรับสภาพ ทำความสะอาดนะคะ สปาน้องนะคะ ขัดสีนิดนึงนะคะ สวยสมบูรณ์เลยค่ะ อ่ะ มาดูในส่วนของซีลทางมะพร้าวสีไข่ไก่นะคะ ก็อาจจะมีถลอกบ้างเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของยางตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูแลให้นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งใส่ให้ แล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี รวมถึงฟรีพรบภาษีด้วยนะคะ นี่ด้านท้ายเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลย ถือว่าสวย สวยเลยนะคะคันนี้ อ่ะ มาดูในส่วนของเนี่ยค่ะ เห็นไหม ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ รองรับนะคะ เก้าหนึ่ง นะคะ ทางเลือกนะคะ น้ำมันทางเลือก อี แปดห้า นะคะ แล้วก็ อี ยี่สิบ เดี๋ยวปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะคะ สวยเลยนะคะ คันนี้ เอามาดูฝั่งนี้กันบ้าง ให้ดูในส่วนของ นี่ค่ะ เห็นไหม อ่า นะคะ เดิมๆเลยนะคะ สภาพสวย อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาได้ฟรี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย อ่ะ ให้ดูร่องตรงนี้นะคะ แหวกให้ดูกันไปเลยนะคะ เขาก็จะดูในส่วนของร่องรอยตรงนี้กัน อันนี้สีขาวอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ก็มีรอยเมคอัพเดิมๆนะคะ จากโรงงาน คันนี้นะคะ Honda City ยังไม่ได้ราคาเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าราคามาเดี๋ยวน้ำหนึ่งแจ้งให้ทีหลังนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้น เนี่ยค่ะ ก็จะมีรอยถลอกนิดนึง เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อ่ะ เปิดก่อน ย้ำอีกทีนึงนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือว่า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ Honda i-VTEC สี่สูบนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของของเหลวให้ทั้งหมดยกเว้นนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ อันนี้ก็คือเบ้านะคะ เบ้าโช้คเนาะ เนี่ยค่ะ น็อต ก็อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังสตาร์ทอยู่นะ ก็ไม่ได้มีเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มกระเด็นกระดอนออกมา เนี่ยค่ะ สภาพคานหม้อน้ำด้านหน้า เนี่ยค่ะ สภาพถือว่าใช้ได้เลยนะคะ การันตีในส่วนของตัวเครื่องตัวถัง ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ อันนี้คือการันตีเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมๆ เล่มนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ก็มีมอกนะคะ อยู่ครบค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวราคามาแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์น้ำหนึ่งเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือว่า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ คันนี้นะคะ ก็ฟรีบริการฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีด้วยนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์น้ำหนึ่งเข้ามาได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ